ดี อ่าฮะกูปลดหนี้แล้วเว้ย กูไม่เป็นหนี้แล้วเว้ย กูจะไม่กู้มึงแล้วอี ทำดีมากคาเมรอนทำงานต่อไป เพราะว่าพวกเรากำลังขับเคลื่อนด้วยการเป็นหนี้อยู่ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zombie Graveyard Simulator กับผมสตีฟล็อก8ในตำนานนะฮะ ผมกำลังกังวลอยู่เลยว่าเราจะเอาดอกไม้ที่ไหนมาขายดี ซึ่งเราก็มีเมล็ดดอกไม้อยู่ครับ เราก็เอามาขายเลย นี่เราก็ต้องเอาอันนี้มาเสร็จปุ๊บเราก็รดน้ำโอเค แล้วก็รอนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะคุณผู้ชมเราค่อนข้างที่จะกรอบเลยทีเดียว กรอบมากอยู่ตอนนี้ก็ดอกไม้ครับมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น เสียใจแต่ไม่เสียดายแล้วก็มีเท่านี้นะครับทั้งชีวิตของเรา <laughs> ไอ้ทั้งชีวิตก็ไม่เคยก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ผมจะซื้อป้ายหลุมศพมาก็แม่งเอ้ยไม่มีตังค์ ก็ปล่อยซอมบี้แดกไปครับแต่ละวันแต่ละวันซอมบี้ก็แดกไป ซึ่งผมเห็นหลุมศพที่มันว่างๆอยู่ผมก็โอ้โหตอนนี้หนักหน่วงครับเศรษฐกิจไม่ดีเลยตอนนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาซ้ายทีขวาที ปัญหามาแบบถาโถมมาไม่หยุดโดยเฉพาะปัญหาทางด้านการเงิน <laughs> ปัญหาทางด้านการเงินนี่หนักสุดแล้วครับโอเค120นะมีคลอสนะฮะเราเอาศพที่แบบ100ขึ้นนอกนั้นเราไม่เอานะเดี๋ยวเราเผาอย่างเดียวซึ่งวันหลังๆมาเนี่ยศพมันจะแบบว่ามาเป็นร้อยเป็นร้อยอยู่ครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ป้ายหลุมศพเนี่ยศพมันจะโดนแดกแล้วมันจะพังแล้วมันจะซ่อมไม่ได้อันนั้นคือสาระสำคัญเลยครับแต่โอเคในเมื่อเราไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะเราก็โอเคไม่เป็นไร it's fine มันก็แบบปล่อยมันแดกไปแล้วเราก็มาเอาแต่ละวันแต่ละวันในแต่ละวันก็ได้ ก็ทำไงได้คนมันเป็นหนี้ เกมนี้นะถ้ากูเริ่มใหม่ได้นะคุณจะไม่ทำเหมือนเดิม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะเกมมันอาจจะอยากให้เราเป็นหนี้ก็ได้ครับไม่งั้นมันจะสร้างระบบหนี้มาทำไม ผมคิดว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราไม่กู้อ่ะก็ได้แล้วเราก็ไปช้าๆไงเราไม่ต้องรีบอ๋อแต่มันใช้ตอนกลางคืนว่ะซอมบี้ว่ะมาเป็นตัวแบบเร่งเราให้เราจะต้องมีเงินเยอะๆเฮ้ยเกมมันทำสมดุลมาดีกูอยากจะเห็นหน้าทีมงานแล้วกัน เปิดหน้าทีมงานมาคนแรกสตีฟล็อก8ฮาเลยอันนั้นฮาเลยเราน่าจะรับได้อีกศพหนึ่งมั้งโอเคเดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันครับ มันก็มีแบบดอกไม้กับคนที่มาเยี่ยมในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยที่ยังพอแบบแบกเราได้อยู่เผาไปเลยฮะจบ ตอนนี้ผมกำลังมีความคิดว่าผมอยากจะกลับไปเล่นไปรื้อโปรเจกต์เกมขายยานะเพราะว่ามันแบบทำไม่จบอะแล้วเกมมันสนุกมากเลยนะผมอยากจะทำให้มันจบว่ะ โดยการถ้าเกิดว่านัดเพื่อนหลายๆคนเนี่ยคือทางช่องเราเนี่ยจะเป็นช่องที่แบบว่าเล่นเกมกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เป็นส่วนใหญ่ซึ่งหลังๆมาเนี่ยเพื่อนแต่ละคนก็แบบมีงานมีการทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนทีมงานไปแล้วพอทีมงานที่มาใหม่ๆก็แบบเริ่มเติบโตก็เริ่มมีครอบครัวมีลูก นี่กูผ่านมากี่ gen แล้วเนี่ยอย่าว่าแต่กูผ่านมากี่ gen เลยคนดูกูเนี่ยผ่านมากี่ gen แล้ว เนี่ยฮะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคคือมันไม่มีแล้วอะดอกไม้ไม่เป็นไรครับในแต่ละ gen ที่ผ่านไปแล้วทีนี้เนี่ยเราเริ่มนัดเพื่อนเล่นเกมยากขึ้นแหละอย่างแซมอย่างเงี้ยเขาทำงานเป็นเวลาแล้วครับแล้วก็เทพบ๊อบเขาก็ทำงานเป็นเวลาเหมือนกัน <laughs> น้องๆก็แบบว่าโอเคมีครอบครัวแล้วมีลูกมีอะไรแล้วตอนนี้ก็ กูก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่เหมือนเดิมนะฮะเกมก็ยังแบบเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคือเรายังเล่นเกมด้วยกันอยู่นะครับแต่แบบว่าถ่ายงานแบบแต่ก่อนเราจะถ่ายงานกันแบบตี 2ตี 3เฮ้ยถ่ายงานกันเว้ยถ่ายคลิปกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมกันไปแต่เดี๋ยวนี้เวลาเล่นเกมในแต่ละวันอ่ะมันน้อยแล้วมันจำกัดจำเขียดมาก ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกกว่านะครับซึ่งไอ้โปรเจกต์เกมแต่ละโปรเจกต์ที่มันทำไม่จบอะบางทีมันนัดคนอื่นแล้วมันไม่ลงตัวมันไม่ใช่ความผิดของคนอื่นนะหมายถึงว่าเข้าใจใช่ไหมเหมือนเราแบบนัดเพื่อนไปกินข้าวไปกินไอติมอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยคนนี้ว่างบ่ายโมงคนนี้ว่างตอนเช้าคนนี้ว่างตอนค่ำเงี้ยเราก็ไม่ได้แดกไอติมกันสักทีนะฮะผมกับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้แดกไอติมกัน เราก็เลยแบบว่าโอเคถ้าหรือโปรเจกต์เกมแล้วก็เล่นคนเดียวมันก็อย่างเกมเนี้ยเล่นอยู่คนเดียวมันก็มีโอกาสจบได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเกมเนี้ยนะผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกผมน่าจะเล่นจบแหละไอเกมเนี้ยถ้ากูไม่ติดหนี้ตายห่าไปก่อน ก็ได้เล่นจนจบซึ่งก็เป็นสิ่งที่สะดวกดีครับแต่มันอาจจะเหงานิดหน่อยคุณผู้ชมก็ช่วยกันออกความเห็นหน่อยครับว่าอยากดูเกมแนวนี้ต่อไหมเกมแนวแบบหาเกมเกรียนๆมาเล่นอะไรแบบเนี้ยชอบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยกระสุนหมดแล้วว่ะเฮ้ยในตัวเราแม่งมีกระสุนอยู่นี่ว่ะเฮ้ยเราพลิกนะเราพลิกนะ พลิกมาเป็น900นะเฮ้ยกระสุนปืนไฟหมดแล้วอะแต่ว่าเราต้องเติมสต็อกดอกไม้ครับโอเคเราพลิกมาพันเกือบ 1,200 แล้วเราต้องตุนดอกไม้โอเค Black Eye หมด Petunia หมด Primrose กับ White Lily เหลือ Black Eye Black Eye 10 ดอกกันโอ้โห10 ดอก500แล้วอะ Petunia โอเคแล้วก็อะไรเฮียเอ้ยมันแบบ <laughs> ดูดิไอ้เหี้ยเหลือ50อะสุดยอดปะเหลือ57 บาทน้ำตาแทบร่วงหล่นลงพื้นอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคมีมาอีก100กูซื้อได้อีกหน่อยวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตอนนี้เราติดหนี้อยู่กี่วันเราต้องใช้หนี้อยู่อีกกี่วันเฮ้ยอีกวันเดียว หลังจากวันนี้ไปเราจะเป็นไทยแล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายเราจะไม่กรอบอีกแล้วผมว่าเราน่าจะรอดอะในโบสถ์ยังมีเงินอยู่ไหมวะ ไอ้เหี้ยหมดแล้ววะ เก็บขยะขาย <laughs> กูเริ่มมองไปที่การเก็บขยะขายแล้วนะเวลาทนเนี่ย1 ดอก2 ดอกแล้วกัน White Lily Primrose อะ เหลือเท่าไหร่เหลือ5 บาท เหลือ5 บาทเท่านั้นไอ้เหี้ยมีแค่กระสุนลูกซองคู่ใจมาเป็ดนอนเลยไอ้เหี้ยกูพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมสังเกต stamina กันตอนตื่นมา stamina เต็มไหมเฮ้ย stamina ได้เยอะ โอเคกินมาเลือดจะหมดแค่นอนอ่ะกูแค่นอนอ่ะจาก5 บาทเฮ้ยมาติดลบ57เนี่ยกูแค่นอนนะกูยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรกูนอนเฉย มาไอ้เหี้ยกูพร้อม ผมจะ ผมจะดูแลประตูนี้เป็นพิเศษนะ ประตูอื่นก็ปล่อยๆไปก่อน โอเค ผมจะดูแลประตูนั้น โอเคตอนนี้ประตูนั้นไม่มี ประตูนี้ก็ต้องดูแลครับเพราะมีศพแพงอยู่ โอเคประตูนี้โอเคซ่อมก่อนซ่อมก่อนเชียร์ซ่อมช้าเหลือเกินกูนี่ โอเค เว็บ2มา ตอนคืนแม่งเริ่มมี4เว็บแล้วอะ ผมว่ารั้วไฟฟ้าเอาอยู่ครับ สบายอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแดกไป เฮ้ย มันแดกศพนี้แล้วอะ อะไรครับเนี่ย ไปเว็บ2มาฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยได้ยินเสียงก็ กูสอยเลย กูคลิกขวาใส่เลย ปึ๊บปึ๊บเราต้องรีบเราต้องรีบเฮ้ยโอเค ขอบใจที่ช่วยเพื่อน ไอ้เหี้ยซอมบี้หน้าตาเหมือนบาทหลวงเลยวะ ใส่ชุดเหมือนบาทหลวงเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว็บ3มาเลยเฮ้ยชิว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 จัดชิวจัดชิวจัด โอเค ผมเริ่มแบบ combo เป็นเลยเว้ย คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา เฮ้ย ปืนไฟทำงานอยู่ ไม่มีกระสุนมันทำงานได้ไงวะ อย่า คลิกซ้ายคลิกขวานี่ไงเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนตบไปทิ้ง ไฟยังช็อตไฟยังช็อตไฟยังแรงไฟยังแรงไฟยังแรงอยู่คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่กูจะเป็นหนี้แล้วเว้ยเหี้ยพรุ่งนี้กูจะพลิกกลับมา พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ไอ้เหี้ยแค่คลิกขวาพี่เบิ้มแม่งหงายเลย สวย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  แจ๋วแจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวจะจ้า อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย โอเค ยังมีอีกวะ ซ่อมไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยฮู้แล้วกูแปลงร่างเป็นมาป้าได้ กูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กูได้กินความกลัวกระจา ถูกกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ้ป้อมปืนที่นี้แม่งดีมากแบบดี ดีแบบยอยักษ์กะลันแบบดี อ่าฮะกูปลดหนี้แล้วเว้ย กูไม่เป็นหนี้แล้วเว้ยกูจะไม่กู้มึงแล้วไอ้เหี้ย กูไม่กู้แล้วเว้ย ในค่ำคืนนี้กูจะเป็นนายของตัวเองไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกนายทุน ไอ้พวกกดขี่ข่มเหงทำนาบนหลังคน มึงจะไม่ได้แดกเงินกูอีกต่อไปแล้วซอมบี้ไอสัตว์เดี๋ยวกูสู้เองไม่ต้องห่วงกับดงกับดัก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวเดี๋ยวผมโทรหาทีหลัง เดี๋ยวผมจะโทรหานะถ้าเกิดว่าไม่ไหวเดี๋ยวสัก10,000อะไรอย่างเงี้ยก็ยังคง ก็อย่าเพิ่งเกลียดผมละกัน ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยแบบเด็กมันห้าวไงปากมันไว พอมาคิดดูดีๆแล้วไอ้เหี้ยถ้าตอนคืนกูสู้ซอมบี้ไม่ไหวกูทำไงแต่กูไม่กลัวพวกมึงหรอกไอ้พวกเหี้ยกูมีลูกซองเทพอยู่ กูยังไหวไม่ต้องเสือก <laughs> โอเครับ2ศพพอที่เหลือเผา จะเผาไป เปิดรีบเลยจะได้กลางคืนไวๆเลยได้เริ่มต้นวันใหม่อย่างแข็งแรง โอเค โอเค67ก็เอาสวยอยู่ตอนนี้เราไม่มีของที่ระลึกเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเดินไปดูผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วเพราะของที่ระลึกเราซื้อมาหลายวันแล้วอะเป็นไปได้ว่าอาจจะใกล้หมดเต็มทีหรือไม่ก็หมดแล้วก็เป็นได้51 51 58ได้อีกศพหนึ่งรายได้หลักเรานี่คือแบบดอกไม้แบบของจริงเลยดอกไม้นี่เป็นอะไรที่แบบว่า แบกจัดแล้วอะโอเค อันนี้คืออายุเขาเหรอเนี่ย30 39 50อ๋ออันนี้มีบอกด้วยว่าเป็นอะไรตาย อันนี้อะไรเนี่ยโดดร่ม <laughs> ไอ้โดดร่มตายอายุ39เองโอ้โหโดดร่มแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ป่ะเฮียไม่เคยสนใจเลยกูสนใจแต่ธุรกิจอย่างเดียว เดี๋ยวทีหลังต้องสนใจหน่อยแล้วว่าคนตายเขาเป็นอะไร เอ้ยเริ่มโอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วดอกไม้ก็มีอะไรก็ซื้อไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเติมให้เต็มสต็อก พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ยังก็มาลืนนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเรายังมีของที่ระลึกอยู่ไหมไอ้เหี้ยหมดเกลี้ยง เกลี้ยงแบบ เกลี้ยงตับเลย หมด หมดไม่เหลือโอเคซื้อดอกไม้กัน โอเคโอ้โหเฮียเป็นไงใช้เงิน แม่งเหลือบาทเดียว เติมสต็อกเลยนะ โอเคน่าพอโอเคมั้ง150คือลงกับดอกไม้ลูกเดียวตอนนี้ดอกส้มกับเพลาโทเนียเพิ่มเดียวนะ เหลือ11 บาท โอเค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 50 บาทนี่เอาไปซื้อกระหล่ำดอกเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลือดหมดก็ตายเหมือนกันกูไม่ไหวกระหล่ำดอก30 บาท2อันได้ไหมเฮ้ย2อันได้โอเค แดกก่อนเลยอันหนึ่งโอเคเหลืออีกอันหนึ่งเอาไว้ต่อสู้ในค่ำคืนนี้ ไอ้เหี้ยเชื่อชีวิตชิบหายกูเป็น <laughs> ไอ้เหี้ยสู้ชีวิตชิบหายดีนะกระสุนลูกซองมีเยอะโอ้โหมี400กว่าได้อยู่ กระสุนปืนพกนี่หมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหกระสุนไรเฟิลมีเยอะจัดอะเดี๋ยวผมจะปิดร้านกัน ปิดร้านแล้วนอน มา กูพร้อมละคืนนี้กูไม่เป็นหนี้แล้ว เราต่อสู้เพื่อความรวยขึ้นหลังจากนี้หาเงินได้เท่าไหร่เป็นของกู ซ่อมครบใช่ไหม ช็อตไปช็อตไป อย่ายุ่งกับศพแพงกูขอร้อง อย่างไงซะ อย่าแดกศพแพงกูขอร้องเลย ขอร้องเธอมาณที่นี้ อย่าแดกศพแพงนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแพง นึกถึงป้อมปืนไฟฟ้าแล้วยังรู้สึกเสียดายไม่หาย ซ่อมไปด้วย reload ไปด้วย skill แบบสูงไงเพราะเราผ่านมา23 วันแล้ว เอ้ยขอโทษได้ไหมล่ะ ไปเอาหน้าจุ่มไปหน่อย โหลดหน่อย ย้ำไปเลย ย้ำหัว ย้ำหัวโหลด โหลดแล้วย้ำตายซ้ำตายซ้อนพวกเองอ่ะเอ้ยคืนนี้มันเงียบๆว่ะนี่เว็บ3แล้วเนี่ย มันชิลแปลกๆว่ะ โอ๊ยไอ้เหี้ย เชื่อกูจะตายกูจะตาย โดนไม่ได้แล้วนะ โดนนี่ตายแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันแดกไปศพหนึ่งแล้ว เวนจริงไอ้สัตว์ยา ขอโทษ นี่แหละเป็นเหตุผลว่า ทำไมเราควรจะต้องติดไฟ โอเคหนึ่งประตู เฮ้ยเฮีย โอเคเริ่มใหม่ก็ดีเราได้ การหลุมที่มันพัง เราต้องแก้ตัวใหม่มาเลยมาเลยพวกเฮีย กูรอพวกมึงอยู่แล้ว เอ้ยว้าวว้าว ว้าวไม่เป็นไร ว้าวไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก็โดนตบหลอกหมายถึงกูนี่แหละ ซ่อมซ่อม ประตูนี้ก็ซ่อม เดี๋ยวเครื่องไฟฟ้าพังเครื่องช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้ยไอ้เหี้ย เจ็บไอ้ตัวนี้แหละเจ็บไอ้ตัวพิษนี่แหละ โอเค รอบที่แล้วเราก็เจ็บไอ้ตัวพิษนี่แหละ ไอ้เหี้ยเราลืม ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเราเสียอยู่ดีว่ะ หลุมนี้ ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ ไอ้เหี้ยมันกินไป3หลุมแล้ววันนี้โอ้โหเวน ติดลบชีวิตที่ติดลบ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าสักวันหนึ่ง โอ้ยโอ้โหจะตาย ไอตัวพิษเนี่ยแม่งเจ็บมากเลยอะ โอเค โอ้ ไอเชี่ยบวก1,700วันนี้กูบวกแล้วเว้ยกูพลิกอะกูบวก1,700ไม่ใช่เหลือมันเหลือ600แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราวันนี้เราทำกำไรเบิ่มๆเลยวันนี้รับศพเลย ทำกำไรเฮ้ย ทำไมศพ100ไม่มีวะเอ้ยวันนี้มีแพงสุด80เองอะแย่แล้ววะ เราต้องวางระบบใหม่ ไม่เป็นไรครับเราฟื้นได้เสมอ เราฟื้นได้เสมอ เสียไป3หลุมวันนี้ ก็โอเคอยู่นะ3หลุมก็ไม่แย่ มาเผาแล้วกันเผา Sunburn Nap ก็คืองีบนอนหลับกลางแดดตาย แดดเผาใช่ป่าวะมันอาจจะเป็นชื่อโรคก็ได้ผมอาจจะแปลตรงตัวเกินไป ไอ้ nap มันแปลว่างีบไง sunburn มันก็แบบว่า พระอาทิตย์อะไรเงี้ยเผาแสงอาทิตย์เผา อันนี้อะไร falling from tree ตกต้นไม้ตาย โจเซฟว่ะอันนี้ตกจากที่สูงตาย อายุ49มึงอายุ60มึงตกต้นไม้เลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ <laughs> นี่อายุ60เอเวอรี่ฟิลิปแม่งสู้กับหมี ตายอันนี้อายุ34แอคดิสันหลงแอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์เป็นพิษ แต่ระวังนะใครดื่มเยอะๆระวังเหมือนแอดิสันนะ ระวังไว้ระวังไว้ อ่ะกูรับศพแอดิสันเลยแล้วกัน นี่อายุ34เองอะ ดูดิ แม่งเป็นอันนี้เราอะแอลกอฮอล์เป็นพิษดื่มเยอะไงคนดูก็ระวังไว้แล้วกัน อ่ะ เหลือหนึ่งศพอะไรเนี่ยโซเฟีย hyperthermia เอ้ยโรคนี้คืออะไรวะผมคุ้นๆอยู่นะ hyperthermia อายุ22เองเป็น hyperthermia อ๋อ hyperthermia คือมีไข้สูงอะภาวะไข้สูง เฮ้ยวันนี้น่าจะรวยวันนี้น่าจะรวยผมดูแล้วแล้วผมดูจากทรงนะวันนี้น่าจะโอเคเลยอะเราติดลบแค่แบบ300เองอะไอ้คาเมลอนไปไหนวะไอ้คาเมลอนไม่ทำงานวะ เอ้า ต้องทำความสะอาดก่อน คาเมลอนไม่ทำความสะอาดล่ะ เฮ้ย อันนี้มึงไม่ใช่คาเมลอนนี่ไอ้มันไอไลอัน เอ้า อ๋อคาเมลอนทำความสะอาดอันนี้อยู่ ทำความสะอาดป้ายหลุมศพอยู่ เอ้ยวันนี้โอเคเลยวันนี้โอเค วันนี้แจ่มมาก กำไรแล้วกำไรแล้วพลิกแล้วมีเงินแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะสต็อกดอกไม้แบบเยอะเยอะเลยถ้าเรามีเงินประมาณแบบ 3-4 พันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมคิดว่าอาจจะ ถึงเฮ้ยเลเวล8แล้วอะ มี stone wall เฮ้ยเจ๋งคือถ้ามีประมาณ 3-4 พันเนี่ยซึ่งผมคิดว่าน่าจะถึงในวันนี้นะ แล้วผมอะ จะสต็อกดอกไม้ก่อนครับให้มันแบบตรงเท่ากับความต้องการของ แขก เกียรติผู้มีแขกผู้มีเกียรติ ให้มันตรงพอต่อความต้องการแล้วก็เดี๋ยวคืนถัดไปเราค่อยเอาเงินไป ลงกับพวก อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะ เราต้องค่อยๆฟื้นทีละอย่างครับ แต่วันนี้ก็เริ่มโอเคละ เพลาโทเนีย แล้วดอกส้มๆ ก็ black eye ไอ้เหี้ยกูมีความสุขมาก กับการกดซื้อแล้วแบบ กดซื้อแล้วแบบสบายใจอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าเกิดว่าเพลาโทเนียหมดมันจะทำไง ไอ้อันนี้หมดแล้วไอ้ดอกส้มๆหมดแล้วแต่ยังไม่มีออเดอร์มา เฮ้ยเขาเริ่มซื้อแบบ black eye อะไรอย่างงี้แล้ววะ หมดนี่สต็อก <laughs> แป๊บนึงครับหมดเดี๋ยวขออนุญาต อ้าวเลี้ยงก่อนเป็นไง นี่ อ้าวเรื่อง หมดครับหมดครับขอโทษขออนุญาต เดินตามนิดนึง อ้ายกูมีความสุขว่ะ โอเคได้มาอีก300สำหรับการ donate เราก็จะมี โอเค ผมจะสั่ง Pelargonium stack หนึ่งอันนี้ส้ม2 stack อันนี้1 stack Pelargonium stack หนึ่งส้ม2 stack แล้วก็ black eye 1 stack white lily 1 stack พิมพ์ลดนิดนึง10 ดอก โอ้โห 1,700ยังเหลือ บอกเลยครับน้องๆพี่ได้เหลือ เหลือ600โอเคคราวนี้600เราเอามาซื้อไอ้เท่าไหร่อ่ะ16ขายได้36เหรอไอ้เหี้ยกำไร24 10 อัน ไอ้10 อัน โอเค เฮ้ย อันนี้น่าจะดี แบบบ้านเมืองมันมีซอมบี้ยังไม่สนใจแบบ zombie fever อะไรอย่างงี้บ้างเหรอวะ ไหนดูซิเราสามารถซ่อม หลุมศพไหนได้บ้าง ไอ้ซ่อมไม่ได้แล้ว นี่อันนี้ซ่อมได้ โอเค กูมีเงินซ่อมหลุมศพแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยกูรู้สึกดีมากอ้าวหมด โอเคโอเค ไอ้เหี้ยเลือดกูหมด ชิบหายแล้วกูซื้อ หลุมศพที่หลังเลย ซื้อกินก่อน โอเค120 นอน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  เรียบร้อยตื่น พร้อมพร้อมฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ย พร้อมจะลุยมานานแล้ว การต่อสู้ของเราจะมีความหมายเพื่อนเอ๋ย เดี๋ยว โอเค ประตูนี้สำคัญ เฮ้ยโอ้โห โช ผมเล่น Fortnite มาก่อนลูกซองผมมาแม่น ประตูนี้ช็อตประตูนี้ช็อต เอ๊ คลิกขวาก็เรียบร้อย โอ้โหมันจะมากินบุฟเฟ่ต์เหรอมากินกูก่อนไหม อย่าตีป้อมอย่าตีป้อมไม่ใช่ ROV แม่งแดกสำเร็จไปแล้ว2 ศพ แม่งกำลังไหลมันกำลังไหล อย่าไหลอย่าไหลกูขอร้อง อย่าไหล อย่าไหล อย่าไหลไอสัตว์ Welcome welcome have room have condom โอ้ยกู take care โอ้ย2พิษ ไอตัวพิษที่เจ็บสัตว์เลยอะ เจ็บแบบเจ็บมากๆ อย่า กว่าจะได้แต่ละศพมึงรู้ไหมกูลำบากแค่ไหนไอเวน ไอเวน อย่า ถ้าเราแบบเอาศพถูกมาล้อมศพแพงอ่ะมันก็น่าจะเป็นแบบแผนที่ดี โอ้ยไอ้เหี้ยจะตาย กินกัน เอ๊ะ ต้องดูดีๆว่ามี ข้อเสียของลูกซองครับ มันมีโอกาสโดนตัวพิษเยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่า วู้ เฮ้ยติดลบ87โอเคอยู่นะเชื่อหายไปหลายหลุมเหมือนกันวะโอเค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 ครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับ part นี้อยากให้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดในตำนานขอกราบลาไปแล้วขอบพระคุณขอบพระใจขอบพระทัย thank you สำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย